ตอนนี้เราอยู่ใน map Forsaken นะครับ ตอนนี้ผมกำลังโดนไล่อยู่ตอนนี้ ตอนนี้เจสันมันมึนงงอยู่นะครับว่าผมอยู่ไหน มันไม่ใช้ skill ค้นหานะครับพวกมันค้นหาได้แค่อันเดียวใช่ไหมครับทุกคนจะน่าจะรู้อยู่แล้ว ซึ่งมันมีด่านใหม่เนี่ยนะครับ เป็นด่านแห้งแล้งแบบอันนี้นะครับ แบบเป็นด่านใหม่ ตอนนี้ฆาตกรเจสันได้ถูกเปลี่ยนกับนักทุกคนได้ไปดูไอ้นักวางกับดักแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนกับเจสัน ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเจสันปกติ มันจะไม่มีไอ้อะไรดีๆเพิ่มเข้ามาแต่รอบนี้ อัปเดตมีของเพิ่มเข้ามาแล้วจากนั้นเจมันก็กบไปเลยผมเองใช่ผมชนะนะครับ แล้วผมก็ได้ตังค์มา40 บาท กับไอ้อะไรบางอย่างนี่แหละ140นี่ครับผมก็เหลือคนเดียวเฉย ผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมกำลังทำอะไรดีๆ มากมาย ตอนที่ผมกำลังทำอะไรมากมายแล้วแหละ